สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับลุงกับป้าพาตลอดนะครับ ใน part ของการสร้างบ้านด้วยตนเองนะครับ ซึ่งเป็น อี พี ที่ห้านะครับ อี พี นี้ก็จะเป็นการตั้งเสาโครงสร้างรับพื้นชั้นสองนะครับ ซึ่งทำด้วยตัวเองคนเดียวเลยนะครับทุกคน ไปดูกันครับ ครับเราก็เริ่มนะครับ เริ่มตั้งเสาก่อนเลยครับ เสาจากชั้นล่างนะครับนะครับ เราใช้เหล็กกล่อง ห้า นิ้วคูณห้านิ้วนะครับ เป็นเสาจากพื้นขึ้นไปชั้นสองนะครับ ซึ่งมีความสูงประมาณมีความสูงสองเมตรห้าสิบเซนนะครับ เสาเสาเสารับคานชั้นสองนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเรามีตั้งบนแผ่นเพจเหล็กนะครับ เรามีตำแหน่งไว้แล้วครับหาตำแหน่งไว้แล้วก็เอาเสาเชื่อมตามตำแหน่งที่เราหาไว้เลยครับทุกคน เมื่อได้เสาแล้วเราก็จะวางคานนะครับ อันนี้เป็นคานหลักเลยนะครับ ทุกคน เป็นคานที่รับตรงนะครับ เราก็ใช้เหล็กใหญ่นิดนึง เป็นเหล็กห้านิ้วคูณสองนิ้วนะครับ สังเกตนะครับที่หัวที่หัวเหล็กนะครับ หัวคานเราจะเชื่อมเหล็กรับไปหนึ่งตัวนะครับและอีกเสาหนึ่งก็จะเป็นซีแคมนะครับ ซีแคมงีบเพื่อที่จะรองเหล็กนะครับ เราก็ยกขึ้นไปพาดเลยนะครับ ทุกคน พาดแล้วก็จะได้เชื่อมได้สองฝั่งเลยครับ นะครับพอได้คานตัวหน้าแล้วนะครับ อันนี้เป็นคานตัวด้านข้างนะครับ ซึ่งจะเป็นเหล็กกล่องสี่นิ้วคูณสองนิ้วนะครับ เป็นคานคล้ายๆตรงนะครับ ตรงนี้ครับ เราก็ยกขึ้นวางหัวเสาทั้งสองเลยนะครับส่วนที่ยื่นออกมานี่เราวัดจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ ยื่นออกมาหนึ่งเมตรครับ เราก็จะรู้ตำแหน่งเลยนะครับ ขึ้นไปก็จะพอได้ตำแหน่งก็จะเชื่อมเลยครับอันนี้ก็เป็นคานขวางตัวในนะครับ ซึ่งก็จะรับน้ำหนักตรงเหมือนกันครับ ก็จะเป็นคานเหล็กกล่องห้านิ้วคูณสองนิ้วเหมือนกันครับตัวนี้ครับก็จะแข็งแรงนิดนึงครับตัวนี้เป็นคานตัวขวางสองตัวครับแล้วก็จะเป็นเสา อันนี้เป็นเสาต้นนี้นะครับ เป็นเสาที่รับชานบันไดบ้านเลยนะครับ นะครับ เป็นเสาเหล็กกล่องห้านิ้วคูณห้านิ้วครับ อยู่ด้านหน้าของบ้านนะครับ ซึ่งเป็นช่องที่รถเข้าจอดเหมือนกันครับ ช่องนี้ครับจะรับชานของบ้านนะครับ เสาต้นนี้ แล้วก็จะช่วยรับหนักของคานตัวขวางตัวหน้าด้วยนะครับ ครับเนี่ยเมื่อเราได้เสาแล้วก็ใส่ชาน ชานบันไดบ้านนะครับเนี่ยครับเราก็ใส่นะครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดบ้านขึ้นทางด้านหน้าบ้านนะครับ ขึ้นพักชานตรงนี้นะครับ เนี่ยทุกคนเสาต้นนี้นะครับเป็นเสาที่ยาวห้าเมตรสี่สิบเลยนะครับ เป็นเหล็กกล่องห้านิ้วคูณห้านิ้วครับ ซึ่งมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ พอดีจังหวะนั้นป้ามาด้วยครับ ก็เลยมีคนมีชวนช่วยนะครับ แล้วพอดีพี่สาวกับญาติๆเดินมาพอดีครับเขาเลยช่วยยกครับ อันนี้ก็เลยสบายนะครับ ไม่งั้นคนเดียวน่าจะ ดูแล้วน่าจะยากเลยนะครับ เพราะหนักแล้วก็สูงมากครับ พอยกเสาได้ครบทุกต้นแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะวางคาน คานซอยนะครับ อันนี้ซึ่งเป็นคานตรงนี้เป็นคานในส่วนของห้องน้ำนะครับ ครับตอนนี้เราก็ตั้งเสาในส่วนของ เอ่อชั้นสองนะครับหรือชั้นครึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ เราตั้งเสาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วางคานนะครับ อันนี้ผมขอเรียกว่าเป็น คานหลักแล้วกันนะครับนะครับคานหลักตัวริมนะครับ แล้วก็ตัวขวางนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับนะครับ ห้องน้ำชั้นบนนะครับ และเดี๋ยวงานต่อไปเราก็จะเป็นวาง คานรอนะครับ หรือว่าตรงนะครับนะครับ วางตรงแนวนี้ครับ ซอยซอยตรงครับ เพื่อที่จะรับแผ่นพื้น จะเป็นแผ่นพื้นสมาร์ทบอร์ดนะครับส่วนนี้ครับ แล้วก็น่าจะเป็นปูกระเบื้องยานะครับ ด้านบนเป็นห้องนอนนะครับนะครับ ส่วนความกว้างนะครับ ความกว้างของตัวนี้นะครับ ก็สี่เมตร สี่เมตรกว่านะครับ สี่เมตรสามสิบนะครับ เราจะแบ่งสักสิบช่องนะครับ ช่องละสี่สิบ สี่สิบกว่าเซนนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งครับเพื่อที่จะวางตรงนะครับนะครับ ซึ่งเราใช้เหล็กกล่องสี่นิ้วคูณสองนิ้วครับเป็นตรงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราก็จะยื่น ยื่นเป็นระเบียงออกมานะครับ ประมาณหนึ่งเมตรครับ เป็นระเบียง ไว้ เปิดออกมาชมวิวครับด้านหน้าหน้าห้องนอนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาใส่ตรงครับ ใส่ตรง ตัวรับพื้นกันครับทุกคน ครับเราก็ทยอยนะครับขนเหล็กตรงนะครับ ซึ่งเป็นเหล็กกล่องสี่นิ้วคูณสองนิ้วครับ เอาขึ้นไปวางเรียงๆไว้ก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไล่แต้มทีเดียวเลยนะครับ ไล่เชื่อมทีเดียวเลย ซึ่งระยะเราก็แบ่งไว้แล้วครับ เป็นสี่สิบสามเซนนะครับ ระยะช่องห่างระหว่างตรงนะครับ นะครับเราก็เอาขึ้นเรียงเรียงเรียงไว้ก่อนครับ เรียงไว้ครบจำนวนแล้วเราแบ่งช่องไว้แล้วครับเดี๋ยวเราก็ เชื่อมตามช่องนะครับ ส่วนด้านหน้านี้เดี๋ยวเราตัดทีหลังนะครับนะครับกลัวจะไม่ตรงครับ เอาเชือกขึงแล้วก็ตัดเลยครับ น่าจะตรงกว่าครับ นะครับตอนนี้เราก็วางตรงเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ช่องห่างนี่สี่สิบสามเซนนะครับนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมี เหล็กกล่องสองนิ้วนะครับวาง ขวางด้านบนนะครับ ช่องละสี่สิบเซนนะครับนะครับวางยาวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะ ติดเหล็กให้มันต่ำลงมานะครับนะครับ เราจะเทปูนครับตรงนี้ครับติดเหล็กแล้วก็ปู สมาร์ทบอร์ดนะครับแล้วก็เทปูนนะครับ ตอนนี้ครับ และช่องนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับทุกคนบันไดขึ้นจากตัวบ้านนะครับนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ นะครับส่วนด้านหน้าที่เลยมาแล้วเราก็เอาเหล็กพาดนะครับ แล้วก็ขีดเส้นเดี๋ยวเราตัดนะครับ แล้วก็จะมีเหล็ก เหล็กแปะด้านหน้านะครับยาวอีกหนึ่งเส้นนะครับ นี่ครับเราก็ตีเส้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวตัดตามเส้นเลยครับทุกคน ไม่รู้ทุกคน นี่ครับตัดแล้วครับก็จะเสมอครับ เดี๋ยวเราเอาเหล็กกล่องนะครับ สี่นิ้วสองนิ้วแล้ววิ่งปิ่นหัวอีกหนึ่งตัวครับ เราก็ตัดมุมสี่สิบห้านะครับนี่ครับ นี่ครับเราตัดมุมสี่สิบห้านะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เข้ากับ ด้านบนนะครับที่เราตัดมุมสี่สิบห้าไว้นะครับทุกคน เราก็ใช้ซีแคมนะครับ งีบเหล็กรองไว้แถบหนึ่งครับเนี่ยหัวเนี้ครับ แล้วเดี๋ยวหัวนู้นเราก็ยกขึ้นแต้มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าจะได้ไหมครับคนเดียวครับ จะยากนิดนึงครับต้องลองครับ ได้แล้วครับไม่ยากครับ คนเดียวก็ขึ้นได้ครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไล่แต้มไล่เชื่อมครับ เดี๋ยวทางด้านบนนี้จะมี เหล็กกล่องสองนิ้วนะครับวางอีกทีนะครับให้สูงครับ จะสูงจะสูงกว่าด้านหน้านี่ห้าเซนนะครับนะครับ นี่คือด้านหน้าเป็นระเบียงนะครับนะครับ ตัวห้องนี่จะสูงไปอีกห้าเซนนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่อง สองคูณสองนิ้วนะครับวางข้างบนอีกชั้นครับ แล้วเดี๋ยวแผ่นพื้นสมาร์ทบอร์ดนะครับจะปูบนนี้นะครับ ช่องนี้เรา เอากลางนะครับนี่ครับ กลางนี่ถึงกลางนี่ครับสี่สิบเซนนะครับ สามช่องก็ เมตรยี่สิบนะครับ ซึ่งเท่ากับแผ่นสมาร์ทบอร์ดพอดีนะครับ ตอนนี้เราวางไว้เฉยครับเดี๋ยวเราไล่เชื่อมให้หมดเลยครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะตั้งเสานะครับ สองต้นนะครับ ตรงนี้เป็นเสาห้องน้ำนะครับนะครับหนึ่งต้นครับแล้วก็ ตรงนี้ต้นนะครับ ซึ่งเราจะใช้เหล็กกล่องสามนิ้วนะครับ ตั้งขึ้นไปนะครับ นะครับสองต้นนะครับแล้วเราจะได้วาง วางเหล็กกล่องสองนิ้วตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเหลือเหลืออีกสามเส้นนะครับนะครับ เสาต้นหน้านะครับนะครับ เป็นเหล็กกล่องห้านิ้วครับตั้งต่อจากตรงนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบนนี้ครับ ครับตอนนี้เราก็ตั้งเสาสองต้นนะครับ ตอนนี้เป็นเสาตรงห้องน้ำนะครับ นะครับเราก็ตั้ง เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเหล็กเหล็กกล่องสามนิ้วนะครับเหล็กกล่องสามนิ้วก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับ แต่ก็ตั้งยากอยู่ครับ เพราะว่ามันสูงนะครับ มันเสียว เดี๋ยวต้นหน้าบ้านนะครับนะครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นเหล็กกล่องห้านิ้วนะครับ ใหญ่แล้วก็หนักด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องหาวิธีนะครับ คนเดียวนะครับ น่าจะยากนิดนึงครับ เดี๋ยวหาวิธีครับว่าเราจะทำยังไงครับ ทุกคนครับตกลงเราใช้เหล็กนะครับนะครับ เราใช้เหล็ก กันเลยครับกันสองฝั่งนะครับกันฝั่งนอกกับฝั่งด้านหน้านะครับนะครับ แล้วเราจะเอาเสาตั้งนะครับ แปะกับเหล็กสองตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็เอาซีแคมงีบเลยนะครับ เพราะถ้าไม่งั้นอาจจะล้มได้ครับเพราะเสามันหนักครับนะครับเสาห้านิ้วนะครับ ยาวเกือบสามเมตรครับ ตั้งตัวนี้ครับ น่าจะได้ครับเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวลองมาลองดูกันครับ ว่าจะได้ไหมครับ เรียบร้อยครับทุกคนเสา ในกล่องห้านิ้วนะครับ ใช้ได้ครับวิธีการของเราคือไม่ยากครับยกขึ้นแปะแล้วก็ใช้ซีแคมบีบ ตอนนี้มีเหล็กกล่องสองนิ้ววิ่งเป็นแนวยาวแล้วครับเนี่ย อีกเส้นเดียวก็จะเสร็จแล้วครับสำหรับโครงพื้นชั้นสองนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับโครงพื้นชั้นสองนะครับ นะครับใส่โครงแล้วก็ตั้งเสาเรียบร้อยนะครับทุกคน เหลือแต่งานเชื่อมนะครับซึ่งก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บเชื่อมไปครับ ส่วนตรงนี้ด้านหน้านะครับจะเป็นทางขึ้นบันไดนะครับแล้วก็ประตูเข้าห้องนะครับตรงนี้จะที่จะต่ำกว่า พื้นห้องนะครับเดี๋ยวเราจะ ซอยให้มันเสมอกับตัวตรงนะครับนะครับ พื้นตรงนี้จะเตี้ยกว่าห้องห้าเซนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับนะครับ ห้องน้ำด้านบนนะครับซึ่งเราก็ยังคิดอยู่ว่า จะใส่โครงเหล็กแล้วก็ใช้ซีเมนต์บอร์ด วางแล้วก็ปูกระเบื้องเลยหรือว่า จะเทเทปูนนะครับเทปูนแล้วก็ปูกระเบื้องทับนะครับ เพื่อนๆ คนไหนนะครับมีแนวคิดดีๆนะครับมีอะไรแนะนำก็แนะนำได้นะครับห้องน้ำชั้นบนนะครับ ซึ่งเราก็ห่วงเรื่องการรั่วซึมนะครับ เดี๋ยว งานหน้านะครับงานหน้าเราน่าจะเป็นเอ่อเกาปูนนะครับนะครับเกาปูนตำหัวเสานะครับ นะครับ เราใช้ปูนน่าจะใช้ปูนเกานะครับเดี๋ยวไปศึกษาวิธีการ แล้วก็วิธีการใช้แล้วก็คุณ คุณสมบัติของปูนเกาอีกทีนะครับว่ายังไงครับเดี๋ยวเรา ต้องเกาปูนที่หัวเสาให้เต็มนะครับก่อนที่เราจะวางแผ่นพื้นสำเร็จนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คงจะเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ